สวัสดีครับ อี พี ที่สองร้อยสามสิบ พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือนสามปีวอก ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี ท่านใดไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ จะแถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือนสามปีวอก เป็นคนฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตก แยกผิดแยกถูกได้จะทำการสิ่งใดก็จะวางแผนได้แยบยล เป็นนักต่อรองที่ดีมีความสามารถในการประนีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ คนที่มาเกี่ยวข้องจะนำความไม่สงบมาให้ ชีวิตจะยืนอยู่ท่ามกลางมหาชนพร้อมจะชนให้แหลกแตกหัก ถ้าไม่สบอารมณ์ ถ้าไม่รู้จักสงบจิต สงบใจไว้บ้างก็รอวันเจ๊ง เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนรับผิดชอบในหน้าที่ ชีวิตคู่จะมีเรื่องร้อนใจกังวลใจ ถ้าวางใจไม่ได้จะอยู่ในอารมณ์รักๆเลิกๆวนเวียนไป ระวังเรื่องการใช้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง หรือทำสิ่งที่ผิดกฎหมายจะง่ายกับการถูกดำเนินคดี ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตพลิกผันตกต่ำ อยู่ในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้ คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดในชีวิตมีช่วงเดียวครับ คือช่วงอายุ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ สี่ถึงห้า ขวบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ห้าสิบสองถึงห้าสิ สิบสาม หกสิบสามถึงหกสิบสี่ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด แปดสิบห้าถึงแปดสิบหก และ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข ไม่หยุดไม่แสวงหาสักแต่ว่ารู้แล้วจะพ้นจากกองทุกข์ เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับท่านใดสนใจตรวจดวงชะตาติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ